รายชื่อทุกคนที่สมัครสมาชิกช่องครับ ขอบคุณมากๆที่มีส่วนร่วมในการสนับสนุนการทำคลิปและการไลฟ์สดเด้อ
คิดจะเติมเกมวันพั้นแมนให้เติมที่เว็บไซต์ขั้นเทพแพ็ค18 บาท เติมโคตรคุ้มได้เงินมูลค่า 25 บาท พร้อมแบงค์เขียว 1 แบงค์ยกตัวอย่างเติมแพ็ค VIP 149 บาท เราจะจ่ายขั้นเทพแค่ 107 บาทเท่านั้น จัดไปดีแบบเบิ่มๆคือลือ คิดจะเติมเงินเติมขั้นเทพรู้เรื่อง
สายฟรีวันที่ 4 สายฟรีอะไรวะ ไม่ได้ฟรีดิสายเติม <laughs> วันที่ 4 ในเซิร์ฟเวอร์ 644 ต้องทำอะไรบ้างดูได้จากคลิปนี้เลยครับแหมเราเล่นมายาวนานพอสมควรครับ ถึงวันที่ 4 นะฮะเซิร์ฟเวอร์ 644 ที่เห็นชื่อพี่เป็นแบบนี้เนี่ยกีกี้666 นี่ไม่ได้มีอะไรนะฮะไม่มีการบอกใบ้อะไรทั้งสิ้นนะเห็นเลขมันสวยดี ก็ตั้งเป็นเลขเคล็ดเป็นเลขมงคลครับ เราเล่นเยียวยาวยันเซิร์ฟเวอร์ 644 ยันลูกบวช <laughs> บางคนบอกว่าลูกพี่กี่คนแล้วนะเหมือนจะบวชไปหลายคนแล้วนะครับ มาอัปเดตกันวันนี้มีอะไรบ้างวันนี้เนี่ยเราเลเวลได้ 43 นะสำหรับสายพระคัมภีร์นะครับถ้าใครเล่นเป็นสายฟรีเนี่ยอาจจะได้ประมาณ 40 หรือว่า 41 มากๆเนี่ยสายฟรีมากๆสุดก็น่าจะ 41 ไม่เกินนี้นะครับของเรา 43 ก็ถ้าเกิดว่ารวมช็อกโกแลตอะไรที่มันมาให้โหลดในตอนเย็นเนี่ยก็น่าจะเกือบๆอัพแต่ก็ไม่อัพพรุ่งนี้เนี่ยหวัง 45 46 เลยก็ว่าได้นะครับเลเวล 43 ถามว่ามีอะไรบ้าง วันนี้เนี่ยสิ่งที่เข้ามา นั่นก็คือการอัพดาวกับของสวมใส่นะพี่ใส่เรียบร้อยแล้วโอ้โหของฟุพี่นี่แบบถ้าใครส่องเนี่ยไม่กล้าตีฟุพี่อ่ะมันขัดใจอย่างเดียวนะ ของทองแม่งออฟล่างไม่ใช่โจมตีเปอร์เซ็นต์ถ้าเป็นโจมตีเปอร์เซ็นต์นี่คือจบชีวิตจริงๆนะมันแรงจัดๆนะครับพี่ก็เลยเลือกการอัพดาวเนี่ยกับพวกของที่เป็นเปอร์เซ็นต์แล้วก็อัตรา critical จะได้แรงขึ้น แล้วก็ของตัวอื่นนี่ไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับตัวอื่นนี่ใส่ไปเฉยจีนอสเนี่ย ใส่เลือดเปอร์เซ็นต์ก็อัพดาวไปนะครับแล้วก็หลักๆเลยก็คือเอาดาวมาอัดที่ฟูบุกี้ซึ่งเป็นตัวแบกนะครับมีดาวเท่าไหร่ใส่ให้หมด ดาวพี่ยังมีมากกว่านี้อีกนะ เพียงแต่ว่าไอ้พวกเนี้ยตอนต้นเกมอ่ะไอ้นิวเคลียสหรือว่าไอ้พวกแลบวิจัยเนี่ยนะครับไอ้สองอันเนี้ยมันหายาก ต้นเกมมันต้องใช้จำนวนเยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันต้องรอหน่อยละกันถามว่าท้ายเกมมันขาดแคลนไหมท้ายเกมอ่ะเหลือแหล่เลยครับเนี่ย ท้ายเกมไม่มีคือแบบเหลือเต็มคลังอ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็อดทนในช่วงนี้ไปก่อนนะครับเน้นๆเอาการอัพดาวนะครับถึงแม้กระนั้นพี่ก็กดซื้อมันไปบ้างบางอันนะครับในนี้ในยีนนะครับในยีนเนี่ย มันจะมีไอ้นี้นิวเคลียสเฉพาะกับชิปเฉพาะขายพี่ก็ซื้อไปก่อนนะครับเพราะว่าต้องการเร่งพลังอยากติด top server กับเขาบ้างแต่สิ่งสำคัญที่เราต้องเน้นในหน้ายีนเนี่ยก็คือนี่ครับการอัพดาวสำคัญที่สุด ใครมีการอัพดาวเท่าพี่บ้าง พี่อัพไปตั้งเยอะเลยนะตอนแรกพี่มี10กว่าอันตอนนี้เหลือ6นะครับเพราะว่าพี่เก็บไว้ตลอดไอตอนร้านค้าลึกลับที่มาตอนเช้าๆตอนเราเล่นเนี่ยพี่ก็กดเอาการอัพดาวครับ 140 เพชร เสียทุกวันนะครับอ่ะมีอะไรอัปเดตกันบ้างใครส่งจดหมายมาอุ้ยขอบคุณมากเลย ใครเนี่ยหามึงแจกมูเมงไรเดอร์อ้าวแบบนี้ก็สวยสิอันดับพลังมันยิ่งไปไกลกว่านี้ดิเพราะว่ากำลังขาดภาพมูเมนไรเดอร์อ้ายอยู่เมื่อเช้านี้ ผสานไปเลยบอมพลังได้ขึ้นมา 4,600 โคตรเยอะ โคตรแข็งโคตรตึงโคตรอันตรายแล้วก็อย่าลืมแชร์ Facebook เพื่อเอาเพชรด้วยครับ ตอนนี้เนี่ยภาพที่ต่ออยู่นะพี่กำลังจะต่อภาพนี้คนในกิวอ่ะกลุ่มฟูบุกี้บางคนต่อเสร็จหมดแล้วพี่ยังขาดอยู่นะครับพี่ขอภาพนี้ไปแล้วเมื่อเช้า A2 และพรุ่งนี้เนี่ยจะขอ C2 ไปให้กันด้วยนะเพราะว่าพี่จะไม่เกิดเปิดแล้วเคล็ดลับการเปิดภาพยังไงให้ได้ไวๆน้องพี่จะบอกให้ก็คือเมื่อเราเปิดภาพทั้งหมดแล้วเนี่ยจนเหลือ2อันแล้วเนี่ยให้เราหยุดเปิดเพราะว่ายิ่งเราเปิดไปยิ่งซ้ำ เพราะโอกาสได้มันน้อยให้เราขอไอ้2ภาพเนี้ยกับคนในกิลด์ให้พูดคุยกันนะเราเลยต้องมีกลุ่มแชทมาใครอยากเข้ากลุ่มแชทก็ add เฟซบุ๊กของ iFocus อดิเทพได้นะครับขึ้นไว้ในคลิปก่อนหน้านี้แล้วคลิปนี้คงไม่ได้ขึ้น นะ ทำให้พลังเราไปไวมาดูกันก่อนพลังเราเท่าไหร่แล้วนี่ตอนนี้เลเวล43อยู่อันดับ10ของซาวาโอ้โหเรียกว่า top เซิร์ฟได้ยังฮะ เรียกว่า top เซิร์ฟตัวตึงราชากิกี้ได้ยังพลังลบอยู่ที่ 154,960 นะครับก็ top 10เนี่ย เพิ่งแซงหน้ากาก้ามาแล้วก็รูแปงนี่แม่งตบพี่แล้วก็โชว์ในกลุ่มแชทด้วยเดี๋ยวพี่ต้องเอาคืนให้ได้นะฮะแล้วก็หนมจีนโอ้นี่กลุ่มฟูบุกี้แทบยึดเลยนะก็เหลือแต่พวก top เซิร์ฟเนี่ยครับคนนี้โนมันนี่เนี่ยกำลังที่จะย้ายเข้ามาในกิวเราเดี๋ยวเขารอเรา on ก่อน นะเรารอเขา on ดิ sure I'm no money สาบานว่าไม่มีตังค์อ่ะดูดิ <laughs> ตัวยังโหดนะครับแล้วก็ที่หนึ่งเนี่ยแน่นอนว่าเป็นฮอตด็อกคนในกิวเรานะครับที่ชวนไม่ได้เลยเด็ดขาดก็คืออินโดคนนี้ฮะชาวอินโดที่แข็งโหดตึงอันตรายพี่เคยคุยกับเขาไปแล้วปรากฏว่าเขาบอกว่าไงรู้ไหมเขาบอกว่า you come to my club เชิญพี่ไปเข้าขับมันเฉยเฮ้ยมันเป็นหัวหน้าขับเหรอแล้วพี่ขอดูก่อน พี่ไม่ได้ดูเลย มันอยู่ขับไหนอะขับอินโดอ๋อมันเป็นหัวหน้าจริงด้วย ไอ้นี่มันเป็นหัวหน้าขับครับโอ้โหแบบนี้ย้ายมาอยู่กับเรายากแต่คนเขาน้อยนะคนในขับเขาเนี่ยแค่25คนเองเพราะงั้นเนี่ยรอวันล่มถ้าล่มเมื่อไหร่เขาน่าจะมาจอยกับเราครับแล้วเราก็เป็นกลุ่มฟูบุกี้ที่ยึดเซิร์ฟเวอร์นี้เป็นที่เรียบร้อยนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นพี่ก็บอกไว้ก่อนเลยว่าพี่ยังไม่หยุดความพยายามที่จะเล่นลูกแก้วราชาทะเลอีกาสนาย เด็ดขาดนะฮะเสาร์นี้พี่ก็จะรอลุ้นอยู่นะฮะตอนนี้บอกไปยังพ่อค้าหลายคนแล้วหรือว่าพ่อค้าที่รีไอดี ผ่านมาเห็น ในคลิปนี้ก็ฝากหน่อยละกันถ้าเกิดใครเนี่ยมีลูกแก้วราชาทะเลหรือว่าลูกแก้วราชาใต้ดินขายวันเสาร์เนี้ยบอกพี่หน่อยนะพี่พร้อมจัดนะครับถ้าเกิดไม่ได้ก็เล่นยาวๆไปนะครับกับตัวฟูบุกินี้เราอยากเล่นน่ะคือในหัวมันคิดแผนว่าเล่นราชาทะเล SSR บวกแล้วมันจะเฉิดฉายอะน้องนึกออกไหมนะครับมาดูการเติมเงินของเราก่อนครับเราเติมไป126แบงค์ถ้าคูณ5ไปก็ประมาณ500กว่าบาทใช่ไหมแต่เดี๋ยวก่อน คิดว่าพี่เติม500กว่าบาทใช่ไหมไม่ใช่ครับเพราะว่าพี่เติมจากขั้นเทพน้อง
คิดจะเติมเกมวันพั้นแมนให้เติมที่เว็บไซต์ขั้นเทพแพ็ค18 บาทเติมโคตรคุ้มได้เงินมูลค่า 25 บาทพร้อมแบงค์เขียว 1 แบงค์ยกตัวอย่างเติมแพ็ค VIP 149 บาทเราจะจ่ายขั้นเทพแค่107 บาทเท่านั้นจัดไปดีแบบบั้มๆคือลือคิดจะเติมเงินเติมขั้นเทพรู้เรื่อง
เวลาเราเติมจากขั้นเทพเนี่ยราคามันจะถูกลงเยอะครับให้ดูแพ็คเลยเถิดแพ็คราคาไหนเนี่ยหารด้วย25จากนั้นคูณด้วย18จะได้ราคาที่เติมจากขั้นเทพนะครับก็ถือว่าทำให้เราเนี่ยมีเงินมาเติมเกมได้เยอะมากยิ่งขึ้นจากคนน้อยๆก็เก่งขึ้นได้นะครับหรือว่าใครมีงบน้อยก็เติมแค่แพ็ค VIP ไม่ต้องดูโฆษณาแล้วก็แพ็คพระคัมภีร์ก็ได้นะครับวันนี้วงล้อพี่ขอถอนคำพูดได้ไหมเมื่อวานที่พี่พูดไว้ว่าพี่จะไม่เอาของทองแล้วอ่ะพี่จะเอาเพชรรัวๆแล้วอ่ะวันนี้พี่หมุนเอาของทองครับ หมุนเอาเศษของทอง7อันฮะขออีกสักอันหนึ่งได้ไหม <laughs> เพราะว่าดูแล้วเนี่ยกว่าเราจะถึงดันที่ลงของทองได้มันต้องเลเวล70-80ซึ่งมันอีกนานขอของทองอีกชิ้นหนึ่งเพื่อมาแบกทีมนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ของทองยาวๆ7อันไปเลยนะแล้วก็เราจะเปิดได้อีกทีวันศุกร์นี้นะครับเพราะว่าของทองอันแรกที่ได้มาก็อย่างที่เห็นกันแหละว่ามันเป็นป้องกัน ออฟล่างมันใช้ไม่ได้นะถูกไหมออฟมนเนี่ยจะเป็นตัว damage ที่ดีอยู่นะครับ damage 30,000นะ <laughs> ฟุพี่แม่งโคตรเถื่อนนะครับพัดปิวนะครับแล้วก็ฟุเนี่ยที่เราใส่ damage ได้เยอะเพราะว่าเราไม่ต้องใส่ speed มีตัว boost speed อย่างหน้ากากหวานซึ่งของ speed เซิร์ฟเวอร์นี้ก็ไม่เกลือจะบอกว่าเกลือแค่รองเท้าก็ว่าได้รองเท้าแม้แต่ สีฟ้ายังไม่มีอ่ะ เนี่ยรองเท้าสีฟ้าไม่มีอ่ะน้องนึกออกป่ะความเร็วอ่ะแล้วก็ข้ามมานี่เลยข้ามมาม่วงเลยก็ถือว่าโอเคนะ พี่ก็ยังต้องลงดันกระป๋องม่วงไปเรื่อยๆครับเพื่อที่จะหาของความไวแล้วก็ยังมีของอื่นๆที่ตัวอื่นยังขาดอยู่นะเนี่ยจะใส่ให้เต็มเลยจะใส่ให้ม่วงทุกตัวเลยนะครับไม่รอเลเวล50แล้วก็คือกระป๋องม่วงมีเท่าไหร่ก็ลงไปเท่านั้นนะครับในส่วนของวันนี้ช็อกโกแลตเนี่ยกดไป152ครั้งเพราะว่าเร่งเลเวลให้43จะได้ไม่ช้าเกินไปนะสำหรับสายเติมสายพระคัมภีร์แล้วก็อันเนี้ยพี่กดไป3ครั้งนะฮะกระป๋องม่วงเนี่ยกดตั้งแต่ถึง95นะครับเพื่อที่จะลงดันแล้วก็ได้ของม่วงมาอันนึงเป็นโจมตีเปอร์เซ็นต์ สีม่วงอย่างตึงนะและของตัวดำเนี่ยไม่แน่ใจว่าไปพรุ่งนี้หรือไปวันลืนซื้อให้ได้มากที่สุดแล้วกันครับพี่คาดว่าพี่จะเหมาตัวดำได้วันนี้ เพชรพี่เหลือเฟือละมี900กว่าเพชรนะครับแล้วก็ใช้ซื้ออีก5อันเนี่ย 1,100 เพชรก็เดี๋ยวตอนเย็นก็จะได้เพชรอีกนะจากกิจกรรมต่างๆนะครับแล้วก็การเล่นต่างๆเดี๋ยวก็มีเพชรวันนี้น่าจะปิดตัวดำได้สายฟรีสายเติมน้อยตัวดำคือสิ่งที่สำคัญที่สุดนะเอากันด้วยนะครับตัวดำวันนี้ไม่ได้เติมเงินเพราะว่างบประมาณในการเติมเงินหมดแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ย G-Not ที่มันเติมแต่ละวันเนี่ยพี่ไม่ได้นะวันนี้อดเลยวะเสียใจนะว่าจะได้ตั๋วแดง2อันนะครับโอ้ตั๋วแดงพี่มี153อันแล้ว เนี่ยก็เลยยังรอลุ้นอยู่ถ้าเกิดว่าลูกแก้วราชามันไม่ออก ระหว่างช่วงนี้พี่คงต้องเอา ปู่บอมนะครับ โอ้อันนี้โอ้ยไม่ทันนะ เฮ้ยคนในกิลกันเซอร์กับโอชิมันแจกอ่างเปาและพี่แม่งไม่ทันเอาอ่างเปาเหลือแค่วันกว่าๆนะก็เป้าหมายคือพี่จะเก็บให้ครบ30อันตอนนี้มี15เพื่อที่จะเอาการอัพดาวสิ่งสำคัญที่สุดเฮ้ยเดี๋ยว เราอาศัยความเป็นหัวหน้ากลุ่มฟูบุกี้โอ้โหในเกมอย่างบั๊กเลย อยากได้ ไม่ทัน อ่างเปา ใครแย่ง ขอให้ได้ภูริอาศัยความเป็นหัวหน้ากิลหัวหน้ากลุ่มฟูกี้ไม่ทันอ่างเปาแม่งโดนแย่งหมดเลย สะสมให้ครบ30อยู่เนี่ยฮะตอนนี้ใครมันแย่งเราวะ เนี่ยมีหลายคนนะโอชิ นาโปลีสายฟรีตัวจริงโอ้โหแม่งล่อไป3กูจะหลุด โอ้โหแม่งล่อกันใหญ่เลยไม่ทันอ่ะกดตอนเย็นได้ไหมค่อยเปิดอ่างเปาตอนที่พี่ไลฟ์เกมตอนเย็นได้ไหมน้องขอร้องนะ มีอะไรอัปเดตอีกตอนนี้ฝึกนินจาก็เหลืออันนี้อัญเชิญพิเศษ30ครั้งเหรออัญเชิญนี้ป่ะอัญเชิญพิเศษคืออะไรวะ อย่าบอกนะ อัญเชิญพิเศษ อ่ะอัญเชิญพิเศษรวมถึงอันนี้ด้วยป่ะ รวมถึงตั๋วเหลืองป่ะวะ เดี๋ยวลองก่อนถ้างั้นเราไม่ได้อะเนี่ย ถ้างั้นตั๋วม่วงเราไม่ได้นะจากโซนิกเมื่อกี้ขอลองดูก่อนครับ ขอของดีๆหน่อยปลด figure แล้วกันถือว่าปลด figure ตั๋วเหลืองออกมาไหมไม่ได้อะไรเลยเปิดอีกโลนึง ขอตัวดีๆหน่อยอยากได้ SSR มาแบกทีม มากกว่านี้พลังเราจะได้ไปไวกว่านี้ครับ SSR ในนี้ที่เก่งที่สุดก็คือจักรพรรดิเด็กแล้วมั้งไม่ได้ไก่แจ้จัดดู quest โซนิกสิมาไหมไม่มาแม่งอัญเชิญพิเศษนั่นหมายความว่าตั๋วแดงอ่ะ เฮ้ยถ้างั้นอันนี้พี่ไม่ได้เนี่ยถ้าเกิดพี่ไม่เอารอบเนี้ย แต่เราเอาไม่ได้เราอัญเชิญตั๋วแดงไม่ได้เพราะเรารอก่อนนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเราได้ลูกแก้วราชาทะเลมามันมีเพิ่ม rate ราคาราชาทะเลตอนสิ้นเดือนนึกออกไหม ก็ต้องรอเพราะงั้นวันนี้มีตั๋วม่วงใบเดียวอ่ะ ให้เปิดอ่ะแล้วเปิดเลยก็ได้ เปิดตั๋วม่วงไปเลยดูดิว่าจะรอดไหม โอ้โหได้ประกายแสงสีทองทุกวันอ่ะเปิดตั๋วม่วงอ่ะแต่ได้ตัวไก่แจ้อย่างนี้ได้หินปีศาจจะหลุดนะเพิ่ม rate เป็นนี่ครับตัวที่เราต้องการที่สุดครับอีกาสนะ มาเถอะมาสู่ไอดีของราชาที่ผู้นี้เปิดไป19ใบแล้วอีกใบหนึ่งมา ลุ้นเถอะออกเถอะเห็นแก่พระผู้เป็นเจ้ามาและไซตามะเห็นดังนั้นก็ขอชาร์จพลังแล้วก็ต่อยอุกกาบาตสีทองเถอะขอประกายแสงสีทองอีกสักวันหนึ่งใบเดียวก็ได้ลุ้นออกมาเป็นโอ้โห จบชีวิตชีวาแคปสันเทแคปสันเท มาแล้ว <laughs> เพื่อ แทบจะหมดหวังอ่ะคือตอนนี้พี่เริ่มหมดหวังแล้ว เอาจริงพี่สุ่มบอมเลยก็ได้นะ <laughs> ถ้าท่านจะมาขนาดนี้ขอสุ่มบอมเลยก็ได้นะ เหลืออีกกี่วันเดี๋ยวดูก่อนดูปู่บอมก่อนมันไปอีกกี่วัน อัญเชิญอีก3วันก็ไปวันไหนเนี่ยวันพุธพฤหัสศุกร์ไปวันเสาร์ใช่ป่ะ ไปวันเสาร์ ภายในวันเสาร์เราต้องเอาให้ได้และทีนี้ตั๋วม่วงเราจะมีอีกไหมตั๋วม่วงวันนี้อดไปแล้วจะได้วันพรุ่งนี้อีก2ใบ แล้วก็ตั๋วม่วงที่ได้จากแพ็คฟุบุกิ39บาทที่เติมขั้นเทพมา30บาทเนี่ย หมดแล้วนะครับไม่มีแจกแล้วตั๋วม่วง เท่ากับว่าเราเปิดได้วันละใบ คือเดี๋ยวรอดูพรุ่งนี้อีกวันแล้วกันถ้าพรุ่งนี้ไม่โอเคไงเนี่ย พี่น่าจะเอาปู่บอมละดูแล้วน่าจะได้ปู่บอมแล้วล่ะไม่ได้ราชาทะเลนะครับแต่ก็นั่นแหละครับถ้าเสาร์นี้ใครมีไอดีราชาทะเลก็ฝากขายหน่อยแล้วกันถ้าไม่ได้ก็เล่นไอดีนี้ต่อยาวๆอย่าลูกบวช Where is where ไหนๆแล้วเราก็ต้องมาโชว์ความโหดกันหน่อยเจอใครดีอะอีโรยะโอ้โหมันโหดมันมีบอมว่ะมันมีบอมนี้เราตีมันไม่ค่อยเข้านะแล้วคนนี้ล่ะคนนี้เราเพิ่งรับเข้ากิวมาเดี๋ยวขอทดสอบหน่อยว่าการเข้ากิวของนายน่ะ พอจะสู้กับราชาแห่งเซิร์ฟเวอร์644 ได้หรือไม่ครับมาและหน้ากากหวานเราได้เปิดก่อนอยู่แล้วเพราะว่าไวจาดจาดครับหน้ากากหวานขอร้องเพลงห้ามตัวเองไม่ให้รักเธอด้วยบทเพลงแรงบันดาลใจและมาแล้วขอตบทีเดียวตบ3ทีก็ไม่ได้แล้วพายุข้างล่าง damage 30,000นะน้อง damage 30,000โดนไปโอ้โห600,000หายหมดดง เนี่ยอันดับ6ของเซิร์ฟเวอร์แหละครับเนี่ยโดนราชากิกกี้เล่นงานร้องเนาะ